สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dream Service mdf EP นี้ผมจะพาเพื่อนมาดูความแตกต่างของใบตัดหญ้าทั้งสองอย่างนะฮะเรามาเริ่มนะครับ เริ่มขึ้นมาก็พูดอันนี้เลยนะ เรามาเริ่มตัวแรกนะครับตัวนี้เป็นแบบ ขนาด ของใบนะ10 นิ้วนะความโต10 นิ้ว30 ฟันนะครับ30 ฟัน ฟันของมันเป็นแบบธรรมดา เป็นฟันธรรมดาข้อดีของมันคือตัดง่ายนะครับตัดง่ายเวลาฟันคมมันหมดนะครับเราเจียปรับแต่งได้นะเจียปรับแต่งง่ายๆเลยใช้เหล็กสีก็ได้นะครับ ใช้ เครื่องเจียลูกหมูนะฮะ เจียเลยก็ได้นะครับ เมื่อเราใช้งานไปสมมติฟันมันหักนะครับเราก็สามารถแต่งฟันขึ้นมาใหม่ได้เพราะรูไอตัวนี้มันเล็ก รูมันน้อยนะครับจึงทำให้พื้นที่มันเหลือเยอะเราก็สามารถปรับแต่งฟันใหม่ได้นะครับสำหรับตัว ใบแบบนี้นะใบแบบนี้ เราก็จะลดต้นทุนไปนะ กว่าจะหมดนะครับก็ประมาณแต่งฟันได้ประมาณ1 2ได้ประมาณ2ครั้งนะครับ 2-3 ครั้งก็ว่าได้เลยนะสำหรับตัว ใบแบบนี้นะครับเมื่อคมหักก็ เมื่อฟันมันหักก็สามารถแต่งขึ้นมาใหม่ได้นะ อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะถ้าหากซื้อไปแล้วก็ทำฟันมันเป็นหรือส่งไปร้านที่เขารับทำให้ก็ได้นะครับเขาทำแป๊บเดียวเสร็จนะ มาดูส่วนตัวนี้นะครับอันนี้เป็นแบบเม็ดคาบายเนี่ยแบบเม็ดคาบายข้อดีของมันก็คือ ตัดง่ายแล้วก็คมนะครับ ตัดง่ายแล้วก็คมใช้งานสะดวกสบายนะครับในส่วนของการเจีย ถ้าหากมีเครื่องเจียนะครับก็จะเจียเร็วหน่อยนะถ้าหากใครใช้ตะไบเจียก็จะช้านะครับอันนี้มันก็คือข้อเสียของมันนะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างก็คือสมมุติฟันมันหักนะครับฟันมันหักเลย มันก็สามารถทำฟันขึ้นมาใหม่ได้ประมาณ1ครั้งนะครับฟัน เนี่ยฟันตัวนอกหักปุ๊บเราก็ขยับเข้ามาแล้วแต่งฟันขึ้นมาใหม่เลยนะ ทำได้เพียงประมาณ1ครั้งเท่านั้นถ้าหากขยับเข้าไปด้านในอีกเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ไอ ตัวใบตัดเนี่ยมันมีร่องเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมรูเต็มเลยนะครับจึงทำให้พื้นที่ของใบตัดเนี่ยมันเหลือน้อยนะครับเพราะฉะนั้น มันสามารถแต่งฟันได้ประมาณ1ครั้งนะทำฟันขึ้นมาใหม่ได้ประมาณ1ครั้ง หลังจากที่เราทำฟันขึ้นมาใหม่แล้วปุ๊บ เราอยาก ทำเป็นใบแบบนี้เลยก็ได้นะครับคือไม่ต้องใส่ตัวเม็ดคาบายเลยก็ได้ แต่ถ้าใครอยากใส่เม็ดคาบายมันก็จะเพิ่ม มาเท่ากับเพิ่ม ยังไงล่ะเพิ่มต้นทุนของเราเข้าไปอีกนะครับ ผมมองว่าเราไปซื้อใหม่ดีกว่านะครับดีกว่าหรือใคร อยากว่าเฮ้ยเม็ดคาบาย ทำแล้วมันคุ้มเนี่ยคือเราไปหาเอาเม็ดแบบดีๆมาเลยนะเม็ดดีๆมาติดใส่ตัวใหม่เลย กับฟันใหม่ที่เราทำขึ้นมานะมันก็จะคุ้มนะครับเอาราคาดีๆเลยนะ นี่เม็ดคาร์ไบสมมุติถ้าหาก เม็ดมันหักนะครับเราก็ สมมุติว่าฟัน มันไม่หักแต่เม็ด มันหลุดออกนะครับเราก็สามารถ ซื้อเม็ดคาร์ไบซื้อเฉพาะเม็ดเนี่ยมาใส่ได้นะอันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ การใส่เม็ดคาร์ไบก็ต้องเอาไปให้ร้านที่เขารับทำใส่นะครับแต่ถ้าใครมีเครื่องมือนะครับมีถัง เนี่ยถังลมถังแก๊สเนี่ย เราก็เอามาใส่เองได้นะครับอันนี้ก็คือ ข้อแตกต่างนะ ก็เลือกเอาตามที่ ท่านสะดวกนะครับเลือกตามความเหมาะสมของเราว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ส่วนมากเลยที่ผมเห็นเนี่ย คือ ซื้อไปแล้วปุ๊บพอมันอันนี้แล้วนะ ใบแบบนี้นะส่วนมากผมเห็นเนี่ย ฟันมันหมดแล้วเขาเจียพอนั้นแล้วปุ๊บ พอเจียแต่งให้เป็นแบบนี้เนี่ยแต่งให้เหมือนฟันแบบนี้ มันไม่ค่อยทนนะครับใช้งานได้แป๊บเดียวนะใช้งานได้แป๊บเดียว ถ้าหากมันเป็นฟันแบบนี้มันก็จะอันนี้หน่อยนะ แต่ถ้าหากมันเป็นฟันที่เขาทำมาใส่เม็ดคาร์ไบโดยเฉพาะเลยเวลาเจียให้มันแต่งเป็นแบบนี้แล้วเอาไปใช้งานเนี่ยผมว่ามันไม่โอเคนะครับส่วนมากเขาก็จะทิ้งเลยนะแล้วก็ ส่วนมากเลยเนี่ย เขาก็จะซื้อใหม่ไปเลยนะเพราะราคามันหลักร้อยเองไอ้ตัวนี้100 ราคา100ถึง140 บาทเองนะครับมันไม่แพงนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ก็มันก็มีหลายเกรดนะ หลายเกรดคือมีตั้งแต่ ใบละ100ถึงใบละ200กว่าบาทเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ผมว่ามันก็ น้ำหนักมันได้อยู่นะ ความ ผมว่าตัวนี้มันจะทนอยู่ ส่วนอันนี้ก็น้ำหนักมันก็ เบากว่าอันนี้นิดนึงนะครับ เนื้อเหล็กมันก็ต่างกันแหละผมว่า ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ